หลวงตาม้าแห่งวัดพุทธพรหมปัญโยหรือวัดถ้ำเมืองนะตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ท่านเล่าว่า หลังจากกราบลาหลวงปู่แล้ว อ่า หลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ยื่นรูปหล่อหลวงปู่ดูเนื้อปูนให้กับหลวงตาม้าหนึ่งองค์ แล้วก็บอกว่าเอ็งไปไหนข้าไปด้วยหากสงสัยอะไรในการปฏิบัติ ให้แกถามเอาจากพระองค์นี้ หลังจากนั้นหลวงตาก็ได้เดินทางโดยรถไฟไปยังเชียงใหม่ เริ่มออกธุดงค์ตามจิตตามหาสถานที่ที่มีกระแสพลังงานเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ดู ไปจนกระทั่งถึงพระบาทสี่รอย ท่านได้พบกับผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ได้บอกเล่าถึงตำบลเมืองนะว่า มีถ้ำที่มีบรรยากาศเหมาะสมกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งท่านได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามีลักษณะคล้ายกับที่ตามหาอยู่ ท่านก็เลยได้ออกธุดงค์ต่อไปยังเมืองนะ ก่อนจะมาถึงถ้ำเมืองนะในช่วงแรกหลวงตาได้ไปพักอยู่ที่ถ้ำฮก ท่านเล่าว่าที่ถ้ำฮกจะมีงูอยู่ตัวหนึ่งตัวสีเขียวเหลือบแดงแล้วก็มีหงอนด้วย ก็คือพญานาคนั่นแหละเขาจะมาขดตัวอยู่ใกล้ๆกับกลดที่เราปฏิบัติธรรมทุกวัน แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรต่างคนต่างอยู่ หลวงตาปฏิบัติธรรมที่ถ้ำนี้ประมาณหนึ่งเดือนแต่เนื่องจากถ้ำฮกเป็นถ้ำลึก ที่มีทางน้ำใต้ดินไหลผ่านทำให้ถ้ำมีความชื้นมากไม่สะดวกต่อการอยู่ปฏิบัติธรรมนัก ท่านจึงได้ออกธุดงค์ตามกระแสพลังงานของหลวงปู่ดูไปเรื่อยๆในที่สุดก็พบถ้ำเมืองนะซึ่งเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวพันกับหลวงปู่ดูและหลวงตาม้า ในสมัยนั้นที่ถ้ำเมืองนะมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมจนมองไม่เห็นปากถ้ำ แต่เมื่อแหวกต้นไม้เข้าไปกลับพบว่าในถ้ำซึ่งเป็นถ้ำร้างนั้นกลับสะอาดเหมือนมีใครมาปัดกวาดเช็ดถูอยู่ทุกวัน ท่านจึงกำหนดจิตดูก็พบว่าใต้ถ้ำแห่งนี้เป็นเมืองบาดาล และมีพญานาคอยู่เป็นจำนวนมากคอยเฝ้ารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดูเอาไว้ ท่านจึงตัดสินใจอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเมืองนะแห่งนี้เรื่อยมา หลังจากจำพรรษาที่ถ้ำเมืองนะได้ไม่นานก็มีลูกศิษย์หลวงปู่ดูตามขึ้นมาหาหลวงตา แล้วก็เล่าให้ท่านฟังว่าหลวงปู่เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่างว่าหลวงตาจะไปอยู่ถ้ำไหน ลักษณะของถ้ำเป็นอย่างไรทั้งที่หลวงปู่ไม่เคยมาที่ถ้ำแห่งนี้แล้วไม่เคยออกจากกุฏิของท่านที่อยุธยาเลย และในเวลาต่อมาหลวงปู่ดูยังได้เมตตาอธิษฐานจิตพระหน้าตักสิบเก้านิ้วองค์หนึ่งให้ลูกศิษย์ นำขึ้นมามอบให้หลวงตาประดิษฐานไว้ในถ้ำเมืองนะแห่งนี้อีกด้วย ท่านบอกว่าบริเวณกุฏิที่พบครั้งแรกก็รู้สึกคุ้นเคยมาก รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเอาตรงนี้แหละเป็นที่พักให้ได้ ก็เลยกำหนดจิตดูพบว่าที่ตรงนี้เคยเป็นวัดมาก่อนตั้งแต่สมัยอยุธยา และบริเวณนี้ยังเป็นสถานที่ที่ท่านซึ่งเป็นพระในสมัยนั้นเคยอยู่จำพรรษามาก่อน โดยท่านได้พบหลักฐานเป็นบาตรดินเก่าที่แตกหักซึ่งเป็นบาตรเก่าของท่านตั้งแต่สมัยนั้นอยู่ในบริเวณนี้ด้วย ขณะที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำเมืองนะหลวงตาได้เจอกับภพภูมิต่างๆที่อาศัยกันอยู่บ่อยครั้ง เคยเห็นเทวดาใส่ชฎามายืนอยู่หน้าถ้ำ เราเห็นแต่ก็ไม่ได้สนใจเขาเห็นเราไม่สนใจก็เลยบอกว่าตุ๊นี่หยิ่งจริงๆวันหลังไม่มาจะดีกว่า หลังจากนั้นลองเรียกเขายังไงเขาก็ไม่ยอมปรากฏตัวมาหาอีกเลย บางครั้งนั่งพักอยู่ในถ้ำก็เห็นเหมือนคนเดินผ่านหน้าไปแล้วก็เดินหายเข้าไปในผนังถ้ำต่อหน้าต่อตาเลยก็มี แต่เราก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไร ลูกศิษย์หลวงตาจะรู้กันดีว่าที่ถ้ำนี้มีเทวดาอยู่ท่านหนึ่งซึ่งทุกคนจะเรียกว่าพี่ยักษ์ เวลาใครมาถ้ำเมืองนะก็จะแวะมากราบไหว้พี่ยักษ์ ซึ่งหลวงตาได้หล่อเป็นรูปยักษ์ยืนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำเสมอเวลาใครมานอนค้างปฏิบัติธรรมที่ถ้ำ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานบอกพี่ยักษ์ไว้ว่าต้องการจะตื่นกี่โมงพอถึงเวลาที่บอกกล่าวไว้นั้น บางคนก็จะได้ยินเสียงกระทืบพื้นบางคนก็โดนเคาะหัว บางคนก็ฝันว่าพี่ยักษ์ไปเรียกในฝันก็มีทำให้แต่ละคนสามารถตื่นขึ้นมาได้ตรงเวลา เรื่องพี่ยักษ์นี่มีหลายคนเคยพบเจอจนกลายเป็นเรื่องปกติของลูกศิษย์วัดถ้ำเมืองนะไปแล้ว ต่อมาเมื่อหลวงปู่ดูมรณภาพลงเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงตาม้าจึงวางรากฐานสานต่อการสร้างพระเครื่องของหลวงปู่ดูเพื่อเป็นกุศโลบายให้คนหันมาปฏิบัติธรรม ความพิเศษของพระที่หลวงปู่ดูปลุกเสกนั้นลูกศิษย์ทุกคนรู้ดีว่าพระของหลวงปู่มีชีวิตสามารถดิ้นได้พูดได้ หลวงตาม้าเคยเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ดูนำพระมาใส่ในกะละมัง แล้วก็ให้ลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นซึ่งมีหลวงตาอยู่ด้วยหลับตาอธิษฐานจิตปลุกเสกพระ ทุกคนก็หลับตาแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงดังกรุกรากกรุกราก ทุกคนก็นึกว่าหลวงปู่เอามือลงไปกวนในกะละมังก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ว่าลูกศิษย์คนหนึ่งได้มาเล่าให้ฟังว่าเขาแอบลืมตาดูปรากฏว่าหลวงปู่ไม่ได้เอามือลงไปกวนท่านเพียงเอามือจับกะละมังแต่พระที่อยู่ข้างในกลับวิ่งวนไปวนมาจนเกิดเสียงดัง พอหลวงปู่หันมาเห็นว่าเขาแอบดูท่านก็เลยทำมือจุปากห้ามไม่ให้เล่าให้ใครฟังกระทั่งหลวงปู่มรณภาพไปแล้วจึงได้นำมาเล่าให้ฟังกันทีหลัง พระเครื่องทุกรุ่นที่หลวงตาม้าเมตตาสร้างขึ้นตามแนวทางของหลวงปู่ดูจึงมีความพิเศษไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังสามารถนำพระเครื่องไปใช้กำหนดเวลาสวดมนต์ทำสมาธิ เพื่อช่วยให้จิตเกิดความสงบได้ง่ายขึ้นเห็นได้จากลูกศิษย์ที่นำพระของท่านไปหลับตาสวดมนต์ภาวนาหลายคน จนปรากฏเห็นแสงสว่างสีนวลนวลส่องผ่านเปลือกตาที่หลับอยู่ ซึ่งแสงสว่างนั้นหลวงตาบอกว่าคือกระแสพลังงานแห่งบุญบารมีอันบริสุทธิ์แล้วก็ยังปรากฏมีพระธรรมธาตุเป็นแก้วใสขึ้นบนพระเครื่องของหลวงตาแทบทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงเนื้อโลหะ แหวนรุ่นต่างๆหรือแม้แต่เหรียญดวงโพธิญาณกำลังแผ่นดิน ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อโลหะที่เพิ่งสร้างได้ไม่นาน ก็ปรากฏว่ามีพระธรรมธาตุเสด็จขึ้นบนเหรียญเป็นจำนวนมากครับ